ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้แอดก็จะพามาขึ้นบนกันบ้างเนาะหาเลขบนนะครับบางท่านก็ยังรอเลขบนอยู่เนาะแล้วก็ <coughs> ในเลขล่างแอดก็ได้ตัดไว้บ้างบางส่วนแล้วนะครับผม ก็คงไม่ต่างจากนั้นมากเท่าไหร่เนาะ ก็ยังเหลืออีกนิดๆหน่อยๆเป็นเลขเด่นเลขอะไรแต่ก็คงไม่ต่างจากนั้นมากเท่าไหร่แต่ก็ว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่า ล่างนั้นเอา หลายหลายสูตรพอสมควรเนาะ อันนี้เข้าขึ้นบนกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel ในงวด ที่ผ่านมานะครับผม <coughs> ในงวดที่ผ่านมา สูตรแต้มเนาะสูตรแต้ม สูตรดับแต้มนะแอดเอามาวางไว้นี่เป็นสูตรดับแต้มบนแอดเอามาวางไว้ หกสูตรอ่า หกสูตรแล้วทีนี้สูตรที่เห็นนี่คือสูตรที่สี่คือสูตร <coughs> ที่ mark สีชมพูไว้นี่ก็คือว่างวดก่อนนู้นเขาเคยหลุด แต่ทำไว้ดูว่าจะเดินต่อไหมเพราะเขาเดินยาวเนาะ แต่ก็ไม่ได้นำไปใช้หรอกแต่ก็มันดับอยู่ที่สองแต่บังเอิญว่าสูตรที่หกมันดับสองพอดีอ่ามันก็เลย ตรงกันมันเหลือเนาะหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าอ่าคี่ทั้งหมดเนาะหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แล้วทีนี้ ผลรางวัลออกที่เท่าไหร่แปด เจ็ดอ่าแปด เจ็ดก็ห้าแต้มพอดีห้าแต้มพอดีแล้วทีนี้ อ่าในคลิปนั้นเนาะแอดเอาเด่นบน <coughs> เด่นบนไปชนกับแต้มรวมเด่นบนก็คือสี่สูตรนี้เนาะเนี่ยเด่นบนสี่สูตรงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ผลปรากฏว่าเดินทั้งสี่สูตรเนาะสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามมาหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดเลยแต่สูตรที่สี่ มาหกกับแปดแต่หกนั้นมันคือหลักหน่วยเออหลักร้อยไม่เกี่ยวเนาะเจ็ด แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปดคือสิบหน่วยนะ สูตรที่สี่มาก็มาหลักสิบก็คือแปด แอดเอามาชนกันสี่สูตรก็เลยให้เด่นไปที่หกกับแปด ที่ชนสี่สูตร รองเจ็ดกับเก้าชนสามสูตรเนาะในคลิปนั้น มาที่เจ็ด แปดแล้วก็เจ็ดเลยมาทั้งเด่นและก็รองนี่ที่แอดวางไว้ให้เนาะ เด่นสิบหน่วยบนนี่หก แปด เจ็ด เก้า มาทั้งหกทั้งแปดทั้งเจ็ดเลยเนาะ แต่ที่ชัดเจนที่เราได้เอาไปใช้เนี่ยเพราะว่าตามสูตรสิบหน่วยบนก็มาที่แปด แล้วก็เจ็ด ตามเป้าที่คาดไว้เนาะ คลิปนี้ก็เลยมาตามต่อนะครับผม นี่เป็นสูตรดับแต้ม สูตรดับแต้มแล้วก็เลขเด่นเนาะ <coughs> เลขเด่นบน แต้มมาดูสูตรดับแต้มกันก่อนนี่สูตรที่สี่นะ เขาเดินต่อแต่ว่าก็ mark ไว้ว่าเขายังเดินต่อได้ไม่นานหลังจากที่เดินยาวแล้วหลุด แต่นี้พอเอามาทำให้ดูเขาเดินต่อแล้วก็ mark ไว้ mark ไว้ให้รู้ไว้เตือนตัวเองว่า คือสูตรนี้แหละ ที่เคยหลุด เพิ่งเดินต่อนะ สูตรที่หนึ่งนะครับผมใช้ร้อยบนเนาะ บวกร้อยสิบคอสองบวกสองคงที่ได้เท่าไหร่ก็มาวางไว้เลย สูตรนี้มีสองตำแหน่งเนาะ หกบวกเจ็ดบวกหกก็จะได้เท่ากับหกบวกสามเนาะเจ็ดบวกหกได้สาม หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้หกเอาไม่ใช่ หนึ่ง บวก <laughs> หนึ่งบวกสี่ได้หก ประเทศไหน หนึ่งบวกห้านะครับหนึ่งบวกห้าเขียนผิด <coughs> โทษที รีบไปหน่อยบวกห้าบวกห้า <coughs> บวกห้าเนาะ <coughs> เอา อ่ะนี่นะครับ <coughs> แก้ซะหน่อยโอ้ยตายทำไปได้เนาะ อ่าบวกห้า แล้วเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกห้าได้หกอ่าสูตรนี้นะสูตรแรกหนึ่งแล้วก็หกอ่า หนึ่งแล้วก็หก แล้วสูตรที่สองอ่า เออตำแหน่งมันมีให้อยู่แล้วเนาะไม่ว่าตำแหน่งดีกว่าไม่พูดถึงตำแหน่งดีกว่าเนาะเอาตามนี่เลยเดี๋ยวมันช้าเนาะ หกอ่าหกบวกหกแปดสองสิบหกหกบวกหกได้สอง สองบวกสองได้สี่สี่บวกศูนย์ได้สี่สี่บวกสองได้หกหกบวกสี่ได้ศูนย์ อ่าสูตรที่สองได้ศูนย์ดับอยู่ที่ศูนย์สูตรที่สาม สาม แปดยี่สิบสี่สี่บวกสองได้หกหกสองสิบสองนี่เนาะสามแปดยี่สิบสี่สี่บวกสองได้หกหกบวก แปดได้สี่สี่บวกเก้าได้สามสามบวกหกได้เก้าเก้าบวกเจ็ดได้หก สูตรที่สามได้หก สูตร ที่สี่ แปดบวกสามได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งบวกแปดได้เก้าเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ อ่าซ้ำกันละ สูตรที่ห้า แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยบนบวกกันแล้วบวกด้วย หน่วยคอสี่บวกสองคงที่ สองบวกห้าได้เจ็ดเจ็ดบวกห้าได้สองสองบวกแปดได้ศูนย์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 สามศูนย์แล้วซ้ำกัน สูตรที่หก หกบวกหกได้สอง สองบวกศูนย์ ก็ได้สองสองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองก็ได้สี่สี่บวกหกได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ สามที่เป็นคงที่เอามาวางเลยได้สาม ดับอยู่ที่สามศูนย์ศูนย์หก ศูนย์หกหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้แอดทำไว้วันนี้มันเหลือจากดับมีสองมีสี่มีเก้ามีเอ่อมีห้าตอนตอนแรกมีห้าด้วย มีแล้วก็มีเก้ามีเจ็ดมีแปดนี่จะเห็นรอยลบ <coughs> แล้วทีนี้เห็นว่ามันเยอะ แอดก็เลยเอามาเพิ่มอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งก็เดินยาวเหมือนกัน ตอนแรกใช้แค่หกแหละว่ามันเยอะแล้วก็เลยไม่เอาแล้วทีนี้ว่ามันเหลือนี่มันเหลือเยอะ อย่างน้อยเหลือสักครึ่งต่อครึ่งก็ยังดีเนาะตอนแรกมันมีห้าเลยนะ มีห้าก็คือตัวสูตรนี่แหละ พอดีพอทำสูตรนี้เอามันมันเดินยาว แล้วมันดับห้า ก็ <coughs> เลยเอามาดับตรงนี้เนาะ หกเนาะใช้หลักแสนบวกหน่วยคอสี่หกบวกหกได้สอง สองบวกสามได้ห้า ทีนี้มันก็เลยเป็น เพิ่มห้าเข้ามาอีกตัวหนึ่งที่จากที่มันอยู่ในนี้มันไม่มีเนาะก็เลยเป็น ดับอยู่ที่หนึ่งหกศูนย์หกศูนย์ศูนย์สาม ห้าเหลือจากดับ แต้มเนาะเหลือจากดับแต้มสองตัวบนสองสี่เก้าเจ็ดแปด สองสี่เก้าเจ็ดแปด แล้วทีนี้ <coughs> เลขเด่นบนเนาะเลขเด่นบน งวดที่ผ่านมาก็ยังเดินดีอยู่เดี๋ยวงวดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ <coughs> ใช้หลักแสนเนาะสูตรแรกใช้หลักแสน อันนี้เดินยาวเดินยาวแล้วก็เราก็มาร์กสีเขียวไว้หน่อย การแอดลืมเองเนาะ หลักแสนลบสองก็คือหกลบสองหรือสี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดนับมาใช้ห้าตัวเป็นสูตรนับเรียงเนาะสี่ห้าหกเจ็ดแปด สูตรที่สองใช้ร้อยบนบวกหน่วยคอสี่ <coughs> ไม่พูดก็ไม่ไอ พูดแล้วไอทันทีหกบวกหกได้สองก็สองมาวางสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้ก็นับเรียงเหมือนกัน ตัวเลขก็จะละไม้คล้ายกันเนาะจากตรงนี้ บวกคนละแบบแต่มันละไม้คล้ายกัน อาจจะมีเปอร์เซ็นต์มาเนาะถ้าหลุดก็หลุดทั้งยวง <coughs> ถ้ามาก็มาทั้งยวงเหมือนกัน ตัวที่สามร้อยบนบวกร้อยสิบคอสองบวกด้วยสี่คงที่ หกบวกสาม หกบวกสามเจ็ดบวกหกได้สามหกบวกสามได้เก้าเก้าบวกสี่ได้สามสามบวกสองได้ห้าห้าหกเจ็ดเจ็ดบวกสองได้เก้าเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้เยอะหน่อยเจ็ดตัวอย่างที่ใครได้ดูบ่อยๆก็จะรู้เนาะ แอดชอบเอาเยอะๆอย่างนี้แหละเอามาดักหน้าดักหลังเอามาชนกันเปอร์เซ็นต์มามันค่อนข้างจะ โอเคเนาะ <coughs> แต่เอาน้อยๆนี่ หนึ่งตัวสองตัวไปคนละทางจับคู่กันนึกว่าจะมาก็ไปคนละทางอีก เอาอย่างนี้ดีกว่า เคยใช้แบบนี้ <coughs> ค่อนข้างจะมาดีเนาะ สูตรที่สี่หลักแสนบวกหน่วยคอสี่ เอ๊ะมันเลขมันจะคล้ายๆกันเพราะอะไรมันเลขหกมันเยอะเนาะวันนี้เนาะ หกเยอะมากเลย หกบวกหกได้สอง อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมหลักร้อยก็เป็นหกหลักหน่วยก็เป็นหก อันนี้หลักแสนก็เป็นหกมันก็เลยได้ตัวเดียวกันกับตรงนี้ สองบวกสองได้สี่ หกบวกหกได้สองสองบวกสองได้สี่ห้าห้าบวกสองได้เจ็ดเจ็ดแปดเก้าอันนี้หกตัว ทั้งสี่สูตรครบเนาะ เห็นแอดเขียนไว้ตรงนี้เนาะก็จะมีว่า ชนที่สี่สูตรก็จะมีห้าแล้วก็เจ็ด แล้วก็สี่กับหกนี่ชนที่สามสูตรก็คือ สี่เนาะเริ่มจากสี่ ไล่มา หนึ่ง สองอันนี้ไม่มีสี่ สาม สี่นี่มีหนึ่ง สอง สามแอดก็เลยให้สี่อยู่ตรงแถวนี้นี่นะ ชนสามสูตร ห้า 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 ชนสี่สูตรแอดก็เลยเขียนไว้ตรงนี้ห้าชนสี่สูตรนะ หก หก หกอันนี้ไม่มีหกแอดก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้หก ชนสามสูตร เจ็ด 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 เลยมาวางไว้ตรงนี้เจ็ดชนสี่สูตร แปด มีแค่สองสูตรไม่เอานอกนั้นที่มันเห็นนี่ก็จะเป็นสองสูตรทั้งนั้นเนาะที่เหลือ เพราะฉะนั้น ห้ากับเจ็ดชนสี่สูตรให้เด่นไปนะครับใน <coughs> สิบหน่วยบนนะ สิบหน่วยเด่นสิบหน่วยบนห้ากับเจ็ดที่เด่นสุด รองนี้รองเด่นห่างกันแค่แต้มเดียวเนาะอันนี้สาม หนึ่ง สี่เนาะ ให้รองเด่นไปที่สี่แล้วก็หก <coughs> ครบเนาะห้าเจ็ดชนสี่สูตรให้เด่นในสิบหน่วยบนสี่กับหกชนสามสูตรให้รองในสิบเด่นสิบหน่วยบนเด่นสิบหน่วยบน เอามาจับคู่ วินกัน จับคู่ชนเป็น เด่นบนชนแต้มรวม ไม่ใช่วินสิ ชนชนแต้มมาจับชนแต้มเด่นบนชนแต้มรวม งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสี่ หกแปดแต้มสอง สี่ เก้า เจ็ด แปดเนาะ สอง สี่ เก้า เจ็ด แปดก็คือนี่นะที่เหลือจากแต้มดับสอง สี่ เก้า เจ็ด แปด ห้าตัว เด่น ห้า เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด สี่ หก วันนี้ที่ร้านฝนตกอย่างหนักนะครับนะแต่พอกลับมาที่บ้านไม่มีฝน ห่างกันแค่สามกิโล ห้า เจ็ด สี่ หกเนาะมีแต้มตามนี้แล้วทีนี้เนาะห้า ถ้ามาในสิบหน่วยบน อ่า ห้าคู่กับอะไรบวกกับอะไรจะได้สองแต้มห้า เจ็ด สองแต้มเนาะห้า เจ็ด สองแต้มห้า เก้า สี่แต้มห้า สี่ เก้าแต้มห้า สอง เจ็ดแต้มห้า สาม แปดแต้ม เจ็ดถ้ามาในสิบหน่วยบนเนาะ ถ้าเป็นแต้มก็เข้าเลขเด่นก็เข้าก็จะประมาณนี้เนาะ เจ็ด ห้า สองแต้มอันนี้เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดเนาะเจ็ด เจ็ด สี่แต้ม เจ็ด สอง เก้าแต้มเจ็ด ศูนย์ เจ็ดแต้มเจ็ด หนึ่ง แปดแต้ม ถ้าสี่มาสี่ แปด สองแต้ม สี่ ศูนย์ สี่แต้มสี่ ห้า เก้าแต้มมาในสี่ ห้า ห้า สี่ สี่ สาม เจ็ดแต้มสี่ สี่ แปดแต้ม ถ้าหกมาหก หก สองแต้ม หก แปด สี่แต้มหก สาม เก้าแต้ม หก หนึ่ง เจ็ดแต้ม หกสองแปดแต้มเนาะแปดแต้ม งวดที่ผ่านมาได้กี่ตัวอันนี้สี่ห้ายี่สิบเนาะสี่ห้ายี่สิบ <coughs> งวดที่ผ่านมาได้กี่คู่ <coughs> ย้อนดูนิดๆนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็ห้าเนาะนี่ก็ห้านี่ก็ห้าสี่ห้ายี่สิบ ยี่สิบคู่ชุดเหมือนกันนี่ที่มาได้แปดเจ็ดนะเข้าที่แต้มห้างวดที่ผ่านมา แต้มห้าเด่นบนชนแต้มรวม เข้าที่แต้มห้าทั้ง มันมาแปดเจ็ดเนาะบังเอิญว่ามันมีคู่กลับของมันเองเนาะแปดเจ็ดวันนี้จะเป็นยังไงนะคู่กลับก็เยอะเหมือนกันเลยอันงวดนี้ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สี่ห้าห้าสี่ เลขที่ออกยากๆเริ่มจะนำมาออกอีกแล้วเนาะมันก็ไม่แน่ห้าสี่สี่ห้า <coughs> ครับผมก็ได้ตามนี้เลยเนาะ <coughs> สี่ อ่าสองสี่เก้าเจ็ดแปดนี่คือแต้มนะนี่คือเลขเด่นนะถ้าต่างคนต่างเดินคู่ชุดก็จะอยู่อาจจะอยู่ในนี้ เนาะจะมาให้เห็นไหมนะครับผมจะมีอยู่ในนี้ไหมเอาเป็นโครงสร้างก่อนก็แล้วกันเนาะ อ่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนจะไปจะมาตัวไหนจะเข้าตัวไหนจะหลุดเนาะตัวไหนจะเดินต่อไม่เดินต่อก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าชอบก็ฝากไว้พิจารณาก่อนเป็นโครงสร้างก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยหาปักหลักเนาะ สี่ ห้า ยี่สิบคู่ชุดห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า สี่ ห้า สอง ห้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สาม สี่ สี่ หก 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 แปด หก สาม หก หนึ่งและหก สอง นะครับผมฝากไว้ตามนี้ นะจะมีมาให้เห็นไหมนะครับผม ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ